แล้วกันมานานนัก
ไม่ได้แดกหรอก
ต่อสู้แล้วกันมานานนัก
เลยมาหยุดพักที่นายายเพชร
เฮลเอาเฮลเฮล
ยายเพชรเขาอยู่ข้างวัด
หลา
ยายเพชรแล้วเขาอยู่ข้างวัด
ส่วนตาพัดแกอยู่ข้างเวท
เฮล
เอาเฮลเฮล
ยายเพชรแกผัดข้าวผัด
แน่
ยายเพชรแกผัดข้าวผัด
ส่วนตาพัดแกบ่นว่าเผ็ด
เฮล
เอาเฮลเฮล
ตาพัดเลยโกรธยายเพชรตาพัดเลยโกรธยายเพชร
ไม่ต้องห่วง เลยพายายเพชรแม่ข้างวัด
เฮ้ย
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 มึงร้องอะไรทะลึ่งตึงตังเนี่ยเฮ้ย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ทะลึ่งมันทะลึ่งอ่ะ
รู้นะลิเกสอนรามไม่หยาบหรอกไม่เชื่อดูหน้าผมดิ
ร้องให้ดี
โอ้โห ไอ้กาม
เฮ้ย
ไม่หยาบหรอก
มึงร้องอะไรมึงเนี่ยเบลมึงดูป้ายด้วยนะสอนรามน้ำเพชรเขาไม่ทะลึ่งนะเฮ้ย
กูรู้นะ ไม่ทะลึ่งบอก
ไม่ทะลึ่งนะ
รู้นะบอกให้ดูหน้าแต่
ร้องใหม่ ร้องใหม่
เอาใหม่นะ
หน้าเป็นหนูลิง
ตาพัดเลยโกรธยายเพชรตาพัดเลยโกรธยายเพชร
เลยพายายเพชรแม่ข้างวัด
นั่นไง ยังไม่แก้ไงเลย
ไอ้ข้าง
ร้องเนี่ย
แก้ไหม
หาข้าวจะ